สวัสดีค่ะ วันนี้ไปไหนไปกินอยู่กันที่ร้านตั้งโต๊ะหม่าล่าสาขาแปดปราจีนบุรีค่ะ ใครที่ชอบความเผ็ดร้อนลิ้นชาของหม่าล่านะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะกับร้านนี้นะคะ มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ เริ่มต้นที่ไม้ละสิบบาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสิบไม้แถมฟรีหนึ่งไม้ไปเลยค่ะ ทีเด็ดของร้านนี้นะคะ คือเนื้อออสเตรเลียค่ะสำหรับสายเนื้อเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ มีให้เลือกเยอะมากจริงๆค่ะ จนเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวค่ะ เลือกได้แล้วก็เดี๋ยวเราไปนั่งรอที่โต๊ะรอหม่าล่าร้อนๆกันเลยนะคะ นี่อีกหนึ่งทีเด็ดของร้านนี้เลยค่ะหม้อไฟหม่าล่าค่ะ จะมาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเส้นมาม่าผักแล้วก็หมูค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ หม้อไฟน้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องกันเลยนะคะ นี่ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ น้ำซุปหอมมากๆเลยนะคะ น่าทานมาก ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำซุปเดือดแล้วค่ะ อีกอึดใจเดียวเท่านั้นเราก็จะได้ชิมหม่าล่าหม้อไฟกันแล้วนะคะ หม่าล่าของเรามาเสิร์ฟแล้วค่ะ น่าทานมาก เสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียงแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหัวไชเท้าดอง น้ำจิ้ม แล้วก็ผงหม่าล่าค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่แซ่บพอเนี่ย ก็สามารถเพิ่มความแซ่บได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ มาเริ่มกันที่หม้อไฟหม่าล่าเลยค่ะ น้ำซุปหอมยั่วยวนมากๆค่ะ ขอชิมเมนูนี้ก่อนเลยค่ะ น้ำซุปรสชาติเข้มข้นมากๆค่ะ เข้ากันกับเส้นมาม่าแล้วก็หมูเลยนะคะ เฟรนช์ฟรายที่เราสั่งมาแล้วค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับซอสสามอย่างแบบนี้เลยนะคะ ไว้กินแก้เผ็ดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มาถึงพระเอกของร้านนะคะ หม่าล่าค่ะ กินคู่กับหัวไชเท้าดองนะคะ ยิ่งสั่งข้าวผัดกระเทียมมาด้วยเนี่ย อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ บรรยากาศร้านนะคะ ชิลมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบมานั่งชิลกับเพื่อนเนี่ย แนะนำร้านนี้เลยนะคะ ใครที่อยากมาชิมหม้อไฟหม่าล่ารสเด็ดของที่นี่นะคะ ตามกันมาได้เลยค่ะ ที่ตั้งโต๊ะหม่าล่าสาขา แปด จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ